กลับมาแล้วครับกับรายการแสบคูณสองนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของแสบปริศนานะครับ วันนี้ เรามีละครปริศนาครับเรื่องอาจารย์หวงเฟยหงครับ
แม่ แล้ววังนี้วังเกิดว่าเลยนะใจแม่วังนี้มันเกิดอีกสิงโตว่ะขับกล่อมมาใช้ได้มากเลยลีจริงระวังนี้นะโอ้ยโชคดีมากไปไหนมาไหนแล้วโคงเลยชอบมากเลยลองมาอากาศลองฮะ
ร้อนเลยครับ
อากาศลองมาก
แล้วพัด
อ้าว
ทำไมพัด
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ของโอลูโน่
โอโนโน่มันยกทรงฮะโอโนโน่
อ๋อเหรอเนี่ยแบบอ๋อสิ่งเจียอยู่อีสิ่งนี้หัวใจ
เดี๋ยว
กรุณาให้เกียรติกับอาจารย์หวงเฟยหง
โหนี่อาจารย์หวงเฟยหง
ใช่ เอางี้ว่าแต่เจ้าเนี่ยวันนี้ตามข้ามาเนี่ยนะ เรื่องจากวันนี้วันเกิดข้า เจ้ามีอะไรที่มาให้งานวันเกิดข้าวันนี้มั่ง
ของขวัญสั่งตรงมาจากอเมริกา
เอาอะไรมาให้
บทเพลงใหม่ร่ำเรียนมาจากอเมริกามอบให้กับท่านอาจารย์
เฮ้ยบกเพลงเหรอของขวังวะ ต่อไปไง กึ่งแย่มากเลย
ปิดทำไมอ่ะ
อ้าว
โอ้โธ่ กำลังมาเลยอาจารย์
ไอ้รีบปึกทำไม ของเขากำลังเต้งมังเลิกปิด มึงเรียกอีกทีมึง เฮ้ย ของขวัญอะไรเนี่ยจริงนี่ออกมาเนี่ยไม่เป็นของขวัญเป็นกล่องเป็นอะไรไม่มีมั้งเหรอหรือเอาของขวัญมาอย่างนี้นะมันเป็นเต้งแล้วมันจะไล่อะไรวะ
ลูกศิษย์คนนี้จัดงานเขาเกิดให้ยิ่งใหญ่ก็พอเพียงแล้วไอ้ของขวัญเนี่ยรอจากคนอื่นดีกว่า
เอาเนี่ยมา เลิกนี่มากินน้ำชากับว่ากล่อง
ขอให้ท่านอาจารย์จงมี อายุยั่งยืนยาว
กินได้แน่เหรอ
เฮ้ย
กินเหล้าไม่ใช่กดชักโครก
อะไรเนี่ย
งานวันเกิดอาจารย์เนี่ยเอาพี่มันนะ
เอาอะไรเล่าเหรอเล่าเหรอ
งานวันเกิดอาจารย์เต็มที่ไปเลย คนเราอะ
ไอ้ว่างแหลกไปแป๊บเดียวเมาเลยเหรอ
อะไรวะสุรากินไงก็เมาเข้าใจป่ะ
อ้าวเดี๋ยวเมาก็บอกเดี๋ยวเร่งไม่รู้เรื่องแล้วกูว่า เฮ้ยเดี๋ยวมีใครอ่ะจะเอาอะไร
และเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำมาสะสมรักษาดวงตา วันนี้เป็นวันดีเป็นวันสุขีวันเกิดของอาจารย์หวงทั้งทีมีเหรอที่คนอย่างข้าสหายเก่าจะปล่อยให้ เลยเถิดไปได้
ดีมาก
เลยไม่ออก
เลยเถิกไปได้พวกสับสนมากเลยนี่มันเป็นลูกศิษย์มังอุตส่าห์นำของขวัญมาให้ไม่เหมือนเจ้าเอาเต้งเติ้งอะไรมาเนี่ย
น้ำใจเล็กน้อยจากข้า ไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ยวันนี้เลยเอาของขวัญมานี่ข้าก็ดีใจมากเจ้าเป็น
ใช่ มีปัญหา บอกกันเลยมีปัญหาอะไรบอกเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ทำไมเนี่ย
ใครมีปัญหาแล้วบอกผมเลย
คือไม่มีอะไรเลยหน้ากล่อง โอ้โห
หมดแล้วในกล่องนั้นแหละ
อย่าห่วงนะอาจารย์หวงน้ำใจเล็กน้อยจากข้า
สงสัยของมีค่าเนี่ยสงสัยของมีค่ามันใส่ไว้ไหนชัด
ไม่ เป็นของข้า
อะไร อะไร
เห็นไหมนี่น้ำไง
นี่อะไร
แดงๆนี่ใจ
รวมกัน
น้ำใจเล็กน้อยจากข้า เป็นไงท่านตลกไหม เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากข้าไงข้าขอดื่มคารวะท่านสักจอกแด่อาจารย์หวง ขอให้ท่าน
อย่ามาให้อะไรของขวัญแล้วมึงอีกคนนึง
ขอดื่มให้อาจารย์หวงจงประสบแต่ความโชคดี หมดจอกนี้ไม่ถือสา
แม่ท่านเนี่ยกินเหล้าเนี่ยคอแข็งเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นข้าขอตอบแทนท่านด้วยเหล้าสองจอก
ข้าหลบไปใกล้ๆก่อนเกรงว่าน้ำมันจะคงกระเซ็งมาแถวนี้
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เจอกัน
อยู่เนี่ยเขาจะคารวะน่ะ
ด้วยน้ำใจอันไมตรีของท่านข้านี้จะหาลืมไม่ได้
เอาละ ขอข้าดื่ม
ข้าอยากถามเจ้าเหมือนกันว่าอาควง
หวง ลูกศิษย์ของท่านน่ะเหรอ
โอ้ลูกศิษย์ข้าเหรอ
หายหน้าหายตาไปไหนเนี่ย
ไปตามอาควงมาเนี่ยมาอาควง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอะไรเรื่องอะไรกันน่ะทำไมต้องมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้
มันขโมยของครับ
ฮะ
มันขโมย
เป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอเราอะ
มันขโมยของ
มันขโมยอะไร
ขโมยของบนเรือ
มันก็มาขโมยของบนเรือ
ใช่
มันก็มาขโมยอะไร
ของขวัญ
ของขวัญของข้าแล้ว
พอเถอะพอ
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์อาจารย์ฟังข้าก่อนอาจารย์จำข้าไม่ได้เหรอข้าควรไงท่าน
บัดซบ
อย่าสิ
ข้าว่าเรื่องนี้จะมาตัดสินกันเองก็ไม่ได้ท่านก็เป็นทหารอังกฤษท่านก็เป็นอาจารย์ควรจะไม่ยุติธรรมควรจะเรียกขุนนางเป๋อมาตัดสินดีกว่า
ขุนนางเปิดเสด็จแล้ว ข้านี่แหละขุนนางเป๋อ มีปัญหา
คือเนี่ยนะไอเนี่ยมันเข้าไปขโมยของในเรือเป็นของขวัญฮะค่ะ มันจะขโมยมาให้ค่ะ
แล้วลือไปขโมยของเขาได้ยังไงอะฮะ
เพียงแต่ข้าอยากหาของขวัญให้ท่านอาจารย์เท่านั้นเองและ
นั่นไง
ของสิ่งนี้ท่านอาจารย์ก็ชอบมาก
นั่นไง
นี่ไงท่าน
นี่เห็นไหม นี่ไง
เดี๋ยวลือไปขโมยมาในเรือเขา
ไปขโมยบนเรือ
ครับท่าน
แล้วบงเรือมันเป็นเรื่องยังไง
เนี่ย ไอ้ของอันเนี้ยนะถ้าขโมยลงมานะทหารบนเรือฉันเนี่ยมันไม่ทำงานทำการหรอกเนี่ย
ถ้าไม่มีของสิ่งนี้อยู่บนเรือทหารไม่ทำงานทำการ
ใช่ ไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลย
เอ๊ะแล้วไอ้ของสิ่งเนี้ยเนี่ยนะที่ลือพวกเราเห็นกันทุกคนเลยอยากจะรู้ว่าของสิ่งเนี้ย
มันคืออะไร
มัน
อยากรู้จริงๆครับ